สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะได้รับทราบกันทุกๆวันค่ะ วันนี้ค่ะเป็นข่าวดีสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะได้บ้านใหม่สักหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้สินเชื่อกับทางธนาคารอะไรดี วันนี้ค่ะธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะคะ ได้ออกสินเชื่อบ้าน New Home ค่ะ อัตราดอกเบี้ยต่ำ หก เดือนแรกนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สินเชื่อบ้าน New Home ดอกเบี้ยต่ำ หก เดือนแรก เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับบ้านใหม่นะคะ แกะกล่องตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปนะคะ เงินงวดเริ่มต้นเพียง ห้าพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ผ่อนสบายสูงสุด สี่สิบ ปีนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่ารายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านนะคะ New Home นั้นมีอะไรบ้าง ใครบ้างที่จะสามารถยื่นกู้สินเชื่อตัวนี้ได้ค่ะ ระยะเวลายื่นคำขอกู้และอนุมัติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ระยะเวลาทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งนี้ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดโครงการก่อนกำหนด หากธนาคารให้สินเชื่อเต็มวงเงินของโครงการแล้วนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการยื่นกู้ก็คือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดโดยหลักประกันที่นำมาขอกู้ต้องไม่เคยโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมือมาก่อนค่ะ สำหรับวงเงินให้กู้นะคะ ให้กู้รวมทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันก็คือตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปนะคะ แต่ไม่ถึง สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ วงเงินให้กู้ตามเกณฑ์หลักประกันตามเกณฑ์รายได้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อของทางธนาคารค่ะ ส่วนระยะเวลาการผ่อนนะคะ ไม่น้อยกว่า สาม ปี หก เดือน และไม่เกิน สี่สิบ ปีค่ะ โดยอายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาที่ขอกู้นะคะ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ยกเว้นกรณีข้าราชการ ตุลาการ อัยการ หรืออื่นๆที่เกษียณอายุมากกว่า หกสิบ ปี ให้ใช้อายุผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาที่ขอกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ สำหรับคุณสมบัติทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นลูกค้ารายย่อยทั่วไป เป็นลูกค้าสวัสดิการไม่มีเงินฝากค่ะ เอกสารนะคะ เอกสารส่วนบุคคลก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการนะคะ บัตรสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนสมรส ใบหย่า ใบมรณะบัตรนะคะ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสถ้ามีค่ะ ในส่วนของเอกสารทางการเงินนะคะก็ถ้าเป็นพนักงานประจำก็คือใบรับรองเงินเดือนหนังสือผ่านสิทธิสวัสดิการนะคะสลิปเงินเดือนหรือหลักฐานการรับเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลังหกเดือนกรณีอาชีพประจำค่ะผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือจะต้องมีสำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลังสิบสองเดือนนะคะหลักฐานแสดงฐานะการเงินอื่นๆพร้อมเอกสารฉบับจริงค่ะสำเนาทะเบียนการค้าทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนนะคะหลักฐานการเสียภาษีเงินได้รูปถ่ายกิจการสำเนาใบประกอบวิชาชีพค่ะ เอกสารหลักประกันก็จะมีสำเนาสัญญาจะซื้อจะขายนะคะสัญญาวางมัดจำสำเนาโฉนดที่ดินนสสามกหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดอชสองทุกหน้าค่ะแล้วก็จะมีหมายเหตุนะคะทางธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารต่างๆของผู้กู้เพิ่มเติมเพื่อใช้ประกอบพิจารณาการให้สินเชื่อของทางธนาคารค่ะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะจะมีหกเดือนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะเดือนที่เจ็ดถึงสิบสองจะอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะปีที่สอง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์รายละเอียดทั้งหมดนะคะไว้ใต้คลิปนี้หากใครสนใจสินเชื่อตัวนี้แล้วก็กำลังที่จะมองหาบ้านใหม่นะคะแล้วก็กำลังคิดตัดสินใจว่าจะเอาบ้านตรงนี้นะคะไปผ่อนกับทางธนาคารไหนดีนะคะก็ลองพิจารณาธอส.เป็นอันดับแรกนะคะซึ่งเขาก็ได้ออกสินเชื่อ New Home ตัวนี้ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวค่ะก็อย่างน้อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะต่ำก็เทียบกับธนาคารอื่นๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามอัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดหากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดตรงไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วพบกับการอัปเดตข่าวในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ